เอาสัตว์นรกตนนี้ไปรับทัณฑ์ทรมานตามผลของกรรม ที่ได้ก่อไว้เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์ เมื่อวิบากกรรมในนรกเบาบางลง ได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่เศษกรรมที่ทำแท้ง ทำให้เจ้าไปเกิดอยู่ในท้องของแม่ที่ชอบทำแท้ง เจ้าจะกลายเป็นลูกที่ถูกทำแท้งซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึง500 ชาติ หมดจากกรรมนั้นแล้ว เจ้าจะต้องไปใช้กรรมจากการทำผิดศีลกาเมสุมิจฉาจาร เบาที่สุดของเจ้าก็คือ เจ้าจะอาภัพในความรัก คือไม่เป็นที่รัก ถูกทอดทิ้ง มีแต่คนรังเกียจ มีศัตรูรอบด้าน นั่นเป็นผลมาจากการที่เจ้าทำให้แม่ที่รักเจ้าเสียใจและอับอาย
แม่จ๋า หนูขอโทษ หนูคิดถึงแม่ หนูกลัว แม่จะได้ยินหนูไหม แม่หนูขอโทษ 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 แม่หนูขอโทษ
ดังนั้นอย่าเผลอใจปล่อยตัวไปตามอารมณ์ใคร่ รอให้ถึงเวลาอันเหมาะสมก่อนนะคะ
มันเป็นของรักนะไม่ใช่เป็นของลองเล่น ไม่ได้เป็นการทดลอง วิทยาศาสตร์ที่พร้อมจะผิดพลาดได้ มันเป็นของรักนะไม่ใช่เป็นของลองเล่น ไม่ได้เป็นการเสี่ยงโชค หรือการลงทุนเหมือนการเล่นหุ้นหวย มันเป็นของรักนะไม่ใช่เป็นของลองเล่น ไม่ใช่เป็นการกรีธาสลับเปลี่ยนไปมาในเวลาเดียวกัน มันเป็นของรักนะไม่ใช่เป็นของลองเล่น ไม่ใช่เป็นเกมกีฬา ที่ต้องมาแข่งขันให้แพ้ชนะกันไป มันเป็นของรักนะไม่ใช่เป็นของลองเล่น มันเป็นของรักไม่ใช่ของลองเล่น มันต้องมีความจริงใจ มันต้องมีความห่วงใย และพร้อมที่จะมีพืชพันธุ์ใหม่ มันต้องมีความจริงใจ มันต้องมีความห่วงใย ที่จะสานใจรักของกันและกัน